สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ตอนกิ่งส้มโอครับ อุปกรณ์ก็มี น้ำยาเร่งราก มีขุยมะพร้าว มีน้ำครับ แล้วก็ถังเตรียมผสม ก็น้ำใส่ถังเข้าไป ก็ใส่น้ำยาเร่งราก สัก หนึ่งฝาครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เทขุยมะพร้าวลงไป แช่น้ำ แล้วก็คนให้มัน อมน้ำครับ คนๆเข้าไป แล้วก็ ทิ้งไว้สักหนึ่งคืนครับ เพื่อให้ขุยมะพร้าวมันอมน้ำ พอได้หนึ่งคืนแล้วก็เรามา เอาใส่ถุงครับ บีบน้ำให้หมาดๆใส่ถุงไว้เพื่อจะนำไปเพาะชำครับ แล้วก็มัดปากถุง เรียบร้อยแล้วครับ ไปชำกันเลย ตอนนี้มองหาทำเลก่อนครับ ว่ากิ่งไหน เหมาะที่จะตอน ตอนนี้ได้กิ่งที่จะตอนแล้วครับ เอากิ่งนี้แหละครับ ได้กิ่งแล้วเราก็ ควั่นเปลือกครับ ควั่นให้รอบ ควั่นตรงใต้ตาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ควั่น เสร็จแล้วก็ เอาเปลือกออก แทะเอาเปลือกออก เปลือกออกเสร็จแล้วเราต้องขูดเมือก รอบๆออกให้หมดนะครับ ต่อไปก็ถุงเพาะชำที่เราเตรียมไว้ มาผ่า มาผ่าออก แล้วก็บีบน้ำ ให้มันหมาดๆ แล้วก็แหวกถุงออกครับ แหวกถุงออก แล้วก็ไป ทาบกับกิ่ง เพาะ ชำเลยครับ แล้วก็ ใช้ เชือก มัดให้แน่นครับ มัดทั้งสองข้างให้แน่นครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเป็นหนึ่งกิ่งครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งกิ่งก็เดี๋ยวไปหากิ่งต่อไปครับ กิ่งนี้ ทาน้ำยาเร่งรากด้วยครับ จะลองดูว่า ทาน้ำยาเร่งรากกับไม่ทาเร่งราก อันไหนจะ ขึ้นไวกว่ากันครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รอประมาณอีกหนึ่งเดือน เดี๋ยวมาดูกันมีรากออกไหมครับ